สวัสดีครับผม กำลัง งานถมที่นะครับผม นี่เป็น คูโบต้านะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ผม นี่เป็น ดันแล้วก็ดันนี้ครับ ตัวนี้ใช้ใบมีดดันได้นะครับผม ใบ เป็นตัวเครื่องยนต์ สามสูบนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้น่าจะมีระบบติดตามนะครับผม มี GPS นะครับผม อันนี้ก็ไม่แน่ใจเพราะว่า ฟังมาจาก น้องๆนะครับผมที่ใช้บอกว่ามีระบบติดตาม อยู่ในตัวรถนะครับผมเมื่อทำงานก็จะรู้ทันทีเลยว่าเครื่องยนต์ติด ทำงานนะครับผม อันนี้สำหรับข้อดีสำหรับ ตัว คนเป็นเถ้าแก่นะครับผม แต่ไม่แน่ใจนะครับผมวันนี้ข้อมูลผม ได้ฟังมาคร่าวๆ เราต้องไปศึกษาดูอีกที ตัวว่าตัวนี้มี ตัว AI นะครับผม AI นะครับ ออโต้ ไดนะครับผม คือน่าจะเป็นตัว จับการทำงานของรถ และตำแหน่งของรถด้วยนะครับผม ดินนะครับผมโอ้โห ก็ถ้าถมนี่ก็ประมาณ หมดนี่ก็ประมาณเกือบหมื่นกว่านะครับผมถ้าถมหมดนะ อันนี้เคลียร์ทางลงนะครับผม เพื่อจะเอารถดั้มมาลงนะครับ เอารถดั้มมาขนดินมาลงนะครับผม ไม่ใช่เอารถดั้มมาลงเฉยๆนะครับ <laughs> จะลงทางนะครับผม ทำทางเพื่อจะให้รถได้ขนดินมาลงแบบง่ายๆนะครับผม เอา <laughs> โอ้ บัก <laughs> โอเคครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับผม